สวัสดีค่ะ
พูดไม่เป็น
ไว้มาพูดไม้แฟนได้อัน
คือบ่เฟี้ยว
บ่แม่นได้สด
ไม่แต่ว่าเดียวสิโอ้ย
มาค่ะกินข้าวเที่ยงนำกัน
โอ้สันเอาเฟรมไมกูชก็ได้เสร็จ
กินข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงโอ้แกงหน่อไม้
ยังไม่ใส่ผักสดไรก็
แกงแหนงหน่อไม้แซ่บๆแซ่บมันเผ็ด
ฮะแซ่บบ่ เนี่ยกามะ
ลูกสาวข้อยเฮ็ดเส้นข้อยแล้ว
อืม
เจ้าเฮ็ดเก้าหน่วยไว้หน่อไม้หน่อยๆไว้เนาะ
อ๋อแซ่บเนาะ เป็นไรแซ่บหลายตัว อือหือ
ใบยะนางมันข้นดีมาก
นี่
ข้นดีมากเลยนัว
อืม
นัวดีขนาด
อร่อยแซ่บ เด้หมอนี่บ่เชื่อเลยนำมาเบิ่งเนี่ย สุกินลูกกูบ่มันบอก
ลูกแกงลูกกูอีหลีบ่ติ
อืม ใส่มาให้กูเบิ่งดิสุกินติ แซ่บบ่ล่ะสูมันบอก ตัวกูคือบ่ไปกินเนี่ยมันว่า อืม ใช่ไหม ไข่แดงบ่ อืม ผมบ่หังบ่หังนี้
บ่มีจักหางเลย
บ่หัง ยังบ่เห็นหังบ่ อีกจักหน่อยบ่
หางต้นนี้ก็บ่มีต้นนั้นก็บ่มี
อีกจักหน่อยก็ได้
ดับหมดแล้วก็ไข่มดแดง โตเตอมันก็บ่เห็น
ยัง เสียงก็มา
ถ้าเก่าไปแล้วนางนี่ห้างน้อยแต่พอจะแปมันเต็มอยู่
อืม
มีบ่มี
ยังบ่มาเลย อยู่ไสก็อันมันจะเว้า
อะไร
สกลสกินและอัน ศีรษะ50บ่อันนั้นก็ว่า
อืม อยู่บ้านนาทมหั่นล่ะ
เอ้า
อยู่สกลก็ทางแพงไปนี่อีก บ้านนาทมอะ50 บาท
อืมของแท้บ้านเฮานี่แหละเนาะ
อากาศก็แพงคือกัน
อืม
กล่องละ100กล่องละน้อย
เนาะ
50 บาทนิดเดียว ต้อง100สิพอ
ซ้ำอันห่อหนึ่งอันนี้บ่50
เออ ไอ้50มันบ่ซ้ำห่อหนึ่งอันนี้ซ้ำ
บ่
อากาศนะ50 มันน้อยกว่านี้
บ่ สองกล่องถึงซ้ำ100บ่
อันห่อหนึ่งค่ะ ห่อหนึ่งค่ะเนาะของเฮาเนี่ยแบ่งเอามาใส่อีกจักหน่อย100
อืม เออ
อยู่ในอากาศ
เพราะว่าที่เขาดึงใบไม้ขึ้นคันคู่นี่บ่ นูนที่บ่ นี่บ่
นูนจะโก้อยู่ติ
เอากินบ่ หน่อไม้นี่
บ่แปะแหละ ข่าตะไคร้ด้วยนะ
เสือเนาะ
เฮ้ย เข้ามาทางนี้ค่ะ เธอบ่กิน
เอาไหม คนเคยอยากกิน กินได้ทั้ง
โอ้ย แซ่บ แต่ว่าเผ็ด ทำยานางมันใส่ก้นดี
ก็ขนาด แซ่บ แซ่บ ใส่มะแดงไม่เพิ่มกินบ่
มะแดงก็บ่น้อย เพราะมะแดงหลายก็หน่อไม้พุ้น
บ่เห็น นี่บ่
มันก็ใส่หน่อยเนาะ มันก็บ่เผ็ดจ้ะ
เอาบ่ เอาบ่ แซ่บดี นี่ นี่ได้หลาย ได้หลายอยู่บ่
บ่เอาหลาย
เอาหลายนะ แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลาย แซ่บหลายตัว มันมีน้อยบ่
จัก มันเอามาแล้วนะ แต่ใช่ใช่ จักมีเท่านี้เหรอ ว่าเอาไปเพิ่มก็แบบ เอาได้แค่นี้ เอาไปแค่นี้
เอ้า
เอามา มาแม่ มาแม่ มาแม่
เอ้า
น่ะ ขูแล้วมาใส่ขอบ
บ่ ใส่อยู่บ่ เอ้า หมอหมอนี่มันผ่านได้ นี่บ่ แต่ว่าผู้ชั่วฮะ ตัดน้ำมันอยู่นี่บ่ แต่ว่า
ตัดน้ำมันอยู่นี่แหละ เราเจอร้องเพลงภาค
ชั่วติ
ยังได้เป็นอีกอยู่บ่
เออ กับปัจจุบันนี้เบ้อ เป็นผู้ชั่วฮะ
เอ้า
ที่เลือกตั้งล่าสุดที่มา แล้วก็หั้นละเบ้อ เลือกตั้งล่าสุด
โอ้ย แต่ก่อนเนี่ย ผู้ใหญ่ติ้งเป็นอยู่เด้ เรามาตัดน้ำมันนะ
เออ
ตอนนั้นเรายังไม่เป็นบ่
ยัง
ตอนนี้เราเป็นแล้ว
เออ สิลงใหม่ เดี๋ยวคุณ
ตอนเกี่ยวข้าวหั่นละ
แล้วตอนอัน เออ แม่นแหละ ตอนนี้ติ้งเป็นกับผู้หันเป็นกับผู้น้อย ผู้มื้อนี้ที่สัตว์เป็นแม่ พอก้าวขึ้นสูงปั๊บ ก็เลยคนหนึ่งคนนี้ก็เลยเข้ามาลองเบิ่งตัวหันเราว่า มื้อที่อันสิได้เปลี่ยนนะ ความหมายเราว่า ลูกมันเป็นลูกเราว่า ถ้าว่ามันบ่ มันบ่มักที่เพราะเรานั้นเขาว่านะ ตอนนั้นมันใส่กระทับพวกนี้อยู่กินสบายแล้วว่า งานที่แต่งตัวกูไปเอาเงินเดือนอันอำเภอเขาด้วย ก็เลยอยู่สบายจีด้วย มันไม่ค่อย เราว่า กูไปเอามันสำคัญเลย แล้วก็ทำไป ส่วนเราเริ่มเด้ ถ้าสิปีหน้าบ่ลบนะ เออ ก็เอาไว้ เป็นไงก็ขนาด
หลายมื้อละ จะหาจะกินข้าวแซ่บมื้อนี้
บ่ สันติ
กินบ่แซ่บตั้งแต่ผัวนี่จากเนาะ
อะไร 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 กินแซ่บหรือบ่แซ่บ
กลับไปก็บ่ทักบ่ถามสักคำ
บ่ เหรอ ไปมื้อนี้นะ เก็บของของลูกมาเก็บแล้ว พี่บอกนะ บ้า
บ่ได้มึงจักเทื่อเด้อ
คนแล้วว่าติ
แต่ว่าจะว่าเธอเด้อ บ่ได้มึงเด้อ
ว่าเป็นคนแล้วว่าติ เฮ้ย ตามกูเป็นถึงจุดเปลี่ยนมาบ้าง เป็นจุดเปลี่ยนนะ เบื่อว่าเรื่องยาวใช่ปะ
เบิ่งก็คือว่าฮักเฮาอาจารย์ แบบอันนั้นแหละบ่มีเยื่อใยเลย
เหรอ โอ้โห ติ หมอนติบ่ จักความมันยังมันติบ่ มันยังนี้มาบ่ติบ่
โอ้ย คือบ่เย็นแท้แล้วน้ำ เอามาตั้งไว้เหิงแล้วเนาะ
เออ ย่าเสียบ่
เว้ากันใช้คลิปซื่อตัวนี้เนาะ
แม่มันสิได้หลายนำจักบ่ สิ 25,000
10 นาทีก็พอแล้ว ไม่ได้ 9 แล้ว ลูกเราคนที่ผู้หญิง แต่เก่าอยู่ไส คือบ่เคยเห็นจักเทื่อ
คนใด
คนชื่อแลนี่ล่ะ เอื้อยอีเทพนี่ล่ะ แต่เก่าอยู่ไส คันมาอยู่บ่เห็นจักเทื่อ
แปดผัวเข้าบ้าน ไปอยู่ไหนก็ โอ๊ย มันคักเพ้อ ว่าซั่นว่า
เอาเธอพาบ้าลูกตาแลเนาะ เธอพาบ้าลูกลุงแลเนาะ
เอ้า ตาแลคือไผบัดนี้ ฮะ
ก็นั่นแหละ
เออ แม่นอี ไผคือไผบัดนี้
คันถามว่าลูกเมียเรามาบ่ เธอว่าลูกเราล่ะ จะต้องว่า
ลูกเอาเลยยุ่นกันเข้ามา
แต่คนละแม่จังซี่บ่
กะโตอันนี้น่ะ อยู่คู่มื้อนี่แหละ
เออ เข้าใจแล้วเด้อบาด
เออ
แต่ก่อนฉันมาอยู่นี่คือ
บ่เห็น เออ มันก็บ่แม่นเด็กน้อย มันก็ใหญ่พอแฮงแล้ว มันก็ไปตั๊ว แปดผัวเข้าบ้านตู้มา
โอ้
เข้าไปแล้วเออ มันขยันแท้วะ นั่งนอนกินอย่างเดียวสิเนี่ย เออ บักนั่นน่ะ อีใดที่มาเอาได้เข้ามา เออ มาหั่นน่ะ ก็ตีกลับคืนไปแล้ววะ
พ่อมันได้ผัวแล้ว
พ่อแม่สูเลี้ยงมันอยู่ กลับมา
ไปหั่นไปพ่อซะมันเว้า
เพิ่นเรื่องว่าแล้วบ่
โอ้ย แซ่บ แซ่บแกงหน่อไม้
แซ่บแต่บนเด็ก
ทั้งแล้วใส่นำกันแล้วมันยังแซ่บ
แม่ แม่ อิ่มบ่ พอบ่
ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย
บ่เผ็ดบ่แซ่บแม่นติ แซ่บ พอเด้อ 12 นาทีนึง
พ่อแต่ให้ 10
บ่
พ่อแต่ฮอด 10
บ่ เออ 2 นาทีพอดีติ โอ้ ดูเลย อย่าสิ